กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดี FC ทุกท่านเด้อที่เขามารับชม ซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้องนายกำลังสิทุบหน่อไม้แกงเนาะหน่อไม้กับหน่อไม้แบบว่า เฮานึ่งแล้วแล้วเฮาก็เอาใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้พี่น้องตู้เย็นแบบแช่ส่งธรรมดาเนาะนี่ นี่เป็นหน่อไม้ทุงหรือว่าหน่อไม้แบบ หนึ่งแล้วเฮาใส่ตู้แช่ไว้เลยเนาะคันว่าดองก็บ่แม่น <laughs> ตอนนี้น้องนายกำลังสิแกงหน่อไม้สู่ชะนีป่ากินพี่น้องเอ้ย นี่หน่อไม้เฮาก็ได้ ดังไผ่เรียบร้อยลูกวุ่นๆอยู่ทางหลัง บรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเอ้ย เที่ยงเที่ยงใกล้สิบ่ายแล้วแหละสงสัยจะได้กินข้าวบ่ายเนาะ เนยเอ้ยเฮ็ดหยังเนย โอ้ยไปตามหูแม่ใหญ่จืดแม่ใหญ่จืดหายเด้อ เดี๋ยวสิบอกแม่ใหญ่จืด ว่าเนยตำหูแม่ใหญ่จืด ตอนนี้ป่าเพิ่นยัง ตำหูเพิ่นแม่ใหญ่จืดพี่น้องเอ้ย
ป้าป้าบอกคืนน้ำเพื่อนเด็ก คืนเรื่องเพื่อนอ่ะ
สิแกงเผื่อแม่อาเนยนำตอนนั้นแม่อาเนยมาแต่ป่าหิวข้าวเนาะ
รู้สึกว่าผิวพรรณดำ เอ้า
พ่อแม่ดำจะให้ลูกขาวได้ยังไงคะ
ป้าป้าบอกคืน
พ่อแม่น้องนัดดำพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าก็เลยเหลือเลยกำเลยดำ
คืน
แต่นี่ว่าคือ
ป้าป้า
ดำแทนอว่าซั่น
โหละป้า โจ๊ะจิงจงมันจงจิงจงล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 ิงจง ลงถุงลงทงลิงตกสั่งห้ามงานติงลิงติงลิงติง เบิ้งเบิ้ง
แต่นี่กับหลานสาวกำลังขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
ไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลย ขั้นแขวเด้
กล้องสนี่ก็คืออยากดำๆปะ
บ่
มาเบิ่งดู
ขึ้นไม่ไหวหนึ่ง
จะคล้องนะ ทั่วน้องไหนก็ขาวอยู่นะคือดำแท้
ดำแบบใดน้องนาด
ป้าน้องนัดคือมีคนเห็ดสอยหลายคน เป็นตาสิแซ่บสินัวแท้คะ
รับรองพี่น้องเอ้ยยกโป้
อีหยังอันนี้นะ บ่เป็นกูจงกูจงนี่อีหยังนี่
แซ่บแน่นอนเลย
บรร
สีมือน้องอาเนย
ยากาศยามมันถึงเที่ยงเนาะป้าน้องนัดคือบ่ต้มน้ำร้อนก่อน
โอ้ยบ่ยากดอกอันนี้นะ
บ่
แป๊บเดียว
ต้มแกงเลยแม่นบ่
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหน่าจะอร่อยนะเนี่ย
เราแน่นอน
พี่น้อง
เพิ่งน้ำไม้เขาสิหนึ่งแล้วแต่เฮาก็บ่อยากจักเอาพี่น้องเอ้ยจักแล้วคือบ่แซ่บพี่วันนี้แค่แน่
ให้เป็นตอนเป็นตอนเนาะ
แม่น โอ้ยยังมาควงทางข่อยอยู่บ้านนี่เอาออกแม่
เมื่อนี่ก็เอาร้านอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่โอ้ย เอาร้านสาวตากมัน
พรุ่งนี้ไม่เอาแล้วนะ
เอาร้านสาวตากมัน ตำหูก ก็ฮักก็ได้สองฮักก็ได้ป่งปลาย แลนไปเอามันตากมันอีกพี่น้องเอ้ยตอนนี้เมื่อนี่ หลับงานเละพ่อใหญ่จ้อยกับบ่อยู่แม่ใหญ่จื้นกับบ่อยู่
สนี่ได้ค่ะสนี่ได้ค่ะจ้างอยู่บ่ตากมัน
บ่ เดี๋ยวสิถามเอาอยู่บัตรจากสองอันกันยังดี นะพี่น้อง
เจ้าของเพิ่นบ่มาพี่น้องเอ้ยมื้อ นี่ ตอนนี้เขาก็จะใส่ข้าวเบื่อลงไปท่านผู้ชม ถ้าแบบว่าเขาใส่กลางอันยานางแบบนี้มันสิแซ่บพี่น้องเอ้ย ถ้าเขาใส่แต่น้ำยานางแล้ว บ่แซ่บแบบว่าเขาบ่ได้กินตอนข้าวเบื่อเนาะแบบว่ากินตอนข้าวเบื่อแบบนี้มันสิ แซ่บสำหรับน้องนัดน่ะแซ่บพี่น้องเอ้ยแต่สำหรับ <laughs> ท่านผู้ชมน้องนัดก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าน้องนัดมักแบบนี้พี่น้องเอ้ย กินแบบนี้แล้วรับรองแซ่บแน่นอน
ท้องไห้ท้องหน้ากันแดดแดดพี่น้องเอ้ย แสงแดด ใส่บักพริกรออีกดิ
ใส่ลูกโดดลงไปพี่น้องเอ้ย
ใส่บักพริกลงไปอีกพี่น้อง พริกเป็นลูกเลยป้าน้องนัดสกัดบ่
ใช่แล้วจ้า
สุดยอดเลยค่ะ สีมือน้องนัดพี่น้องแจ็คสิแซ่บบ่แซ่บ
มือน้องนัดคือเก่าเด้อท่านผู้ชมเลย
เราเบิ่งรอส้มนำกันได้พี่น้องผู้ปลาแดกใส่ปลาแดก พอดีอัน
เกือบถ้วยหนึ่งว่าติ
แม่นเผยน้อยหนึ่ง
ปลาแดกนะโอ้ยพี่น้องน้ำมันน่ะแม่เนยเอาไปแล้วยังเหลือแต่ตอน
คือว่าอะไรเนาะ อัน น้องนาด บ้านอันแม่ย่าเจ้าน่ะก็มีแม่นปลาหลายเนาะแต่พอจะจังใส่ปลาแดกหลาย
แมน บ่ย่านปลาแดกเบิดดอกพี่น้องเอ้ย
บ้านย่าเพิ่นมีปลาแดกเนาะ เพิ่นเลยบ่ย่านเบิดว่าซั่นเมื่อนะเฮาไปป้าปูปลาสิมาหลายเนาะน้องนั่นเนาะ
ปลาลายเรียเราเนาะ
แม่น
บ้านพระเจ้า
สะอ่อน
ว่าที่แม่ย่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อ อย่าเข้าใจผิดนะคะ
ว่าที่แม่ย่าน้องนัดว่ะ ยังพัฒนาอนาเลยเนาะยังฮักคุยคุยพี่น้อง น้องนัดบ่าวตายยังคุยคบหาดูใจกัน แต่คือประเด็นแหละพี่น้องสิมีข่าวดี สนี่ก็อยากหูเด้
พี่น้องถามเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะ
แม่นแต่นี่ก็ยังอยากหูคือกันพี่น้อง
อยากฮู้ต้องถามไผซ้ายเด้อพี่น้อง
ต้องให้ทำผายซ้ายบ่ ประเด็กยังบ่ได้เบิดได้หาน้องนัด ใส่เป็นงอลงไปยาง
ยังเลยค่ะ แกงเผื่อแม่อเนยจะนำแม่อเนยมา
เพื่อแม่เนยว่าซั่นพี่น้อง
แม่น้องเนย เขาก็จะใส่ แป้งนัวลงไปพี่น้อง นิดนึง
ใส่นิดหนึ่งน้องนัด
ใส่น้ำตาลนิดนึง
กำลังขวดพี่น้อง กำลังขวดโอ๊กเอ็กโอ๊กเอ็กเลยนี่ค่ะดูหน้าตาสิคะ ท่าทางอร่อยน่าดูเลย ใส่กระปูหนาวลงไปท่านผู้ชม
ปูเน่า กระปูมีกลิ่นปะติ
ใส่ลงไปมันจะนัวพี่น้อง
ทำไมลูกทำไมแต่ก็ เยอะ
นี่
มาทำอะไรได้
จำแซ่บน้องนัด หอมกลิ่นหอมกลิ่นมาโนอันห้อยหอยอยู่น้องนัดเลย
จับสีนัวพี่น้องเลย
นี่อยากกินเลยค่ะเนี่ย
กลิ่นหอยๆซะนี่วะ
อยากกินจังเลย วันนี้ขาดอย่างหนึ่งคือ ผักขะแยงเนาะ
ผักกระแยงทาใส่ที่ลังพี่น้องเลย รอให้ข้าวเบื่อสุกก่อนเนาะ
น้องนัดเป็นคนเห็ดลานซาวก็เป็นคนนอนเผาพี่น้องเลย นี่น้องนัดกำลังสิเอาผักขะแยงใส่ท่านผู้ชม นี่โอ้โหสีอวยรวยไปตาแซ่บเลยพี่น้องเลยโอ้
ผักกระแยงลงไปจ้าทั้งเคี้ยวทั้งเก่าทั้งใหม่
โห นี่
มึงบาดมึงบาด
โดย
มึงบาดนะ
โดยลูกโดย น้องอเนย ตัวสอตัวแสบพี่น้องเลย
ยกกลุ่มเลยจ้า ไปเจอกันอยู่พัก
โอ้โห
ข่าวทำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
น้อง มาเด้อบ่านี่ คำซ้ำหนึ่ง น้องหนาดเห็ด
ใส่กระมังเลย
เบิ้งอ่ะฮักสิซี่เหมือนว่าแซ่บบ่แซ่บ
สแตนเลสไปเลย
กินสองคนละ สุดยอดเลย
ความแซ่บบ่หรือว่าอย่างอื่น
อย่างอื่นพี่น้องเอ้ย แล้วเต้นลง จะมาเลย
มาลูกว่าที่ เป็นจอยนั่งนะก็ได้
ใช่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  กินอ่อนมานี่เบิดรุ่นนะ
ลูกพินแก่เนาะพ่อ
ชิ้นอ่อนบ่มีภาษามีแต่ชิ้นแก่พี่น้องเอ้ย
ใช่จ้ะ
เบิดรุ่นมันนะ
มันรุ่นพินอ่อนนะพ่อเนาะ
อืม
กินมากินได้แน่เอ้ย
เออ
มันเด้อมันเด้อ
ไปสอบ
ของพ่อพา เพราะมาทางหลังไป
เข้ามา
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ตอนน้ำพญาจอยนี่ข้าวเที่ยง
มากินกับพี่น้อง
งอกปลาแกงไหม ครับครับครับ
มาแล้วกัน
นั่น เอ้าบ่วง พี่พอบ่วงเจ้า
มันหมอหมอนั่น หูปานนั้น
ตอนเขาเบิดบางราย
อืม แล้วหมอถามอย่าหายมันออกไป
ตอนเขาเบิดบางรายแล้วก็เริ่มหาย
ก็จะหายหายเนาะตอนไหนเนาะ
ใส่เขาหายยืดเขา
ว่าน่าจากเขาเนาะ
บอกว่า
อืม อืมอืมอืมจบ
มันจะเป็นแบบว่าว่างๆในท้องนะจะอย่ายัง
อืม
เอาสิป้อนในเลนนี้ แล้วเรากินข้าวหนึ่งต้องข้าวแล้วก็งำงำเข้าไป
ต้องใช้อุ่นท้องเข้าไป
พอกินแล้วก็บริบ่ให้ค่ะ
มาตัวจะมากแล้ว ได้
ทำ ประมาณหอยโมงหอยเฮือกกะทิมั้ง
ไว้ตลาดได้เนาะ อ๋อ
อาจจะไปรับน้ำใหม่เนาะ
ติดรถเขาจะมากันไปรถจักรกับ แม่นั่งแกมบุมไปหลัดเอากับเขาเจ้ายากเบิ่งง่ายอีก
เออที่โก้ข้อยาวที่ตลาดเรา ดัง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 
บอกน้องตาลเด้อไปหลัดอาปะ
เปิดที่ห้อง คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อ พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบาย
กำลังกินแสบเลย